พุดดิ้ง
เราเรียกเต้าหวยทางนี้เรียกพุดดิ้ง
มีปลาด้วย
เปรียบเทียบได้ไหมลูกว่ามันเหมือนอะไร เหมือนซูกัสไหมคล้ายๆกันเลยกับซูกัส
ซูกัส
ถ้าเอาซูกัสมาแลก ซูกัสกับอันนี้วินเทอร์เอาอะไรลูก เอานี้นะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปกินเดี๋ยวให้ไป
เอานี่นี่นี่ให้
ให้ไปหมดเลย
ให้หมดเลย
ให้ไปหมดเลยอ่ะ ให้เอาไหมเอาไปหมดเลยไหม
เอาเหรอเอาเอาเอา
โอ้ยเรากินหมดอยู่น้ำอ่ะ
ขอ ขอขอบอกว่า ผู้ใหญ่บางคนน่ะ
ยังไม่กิน
ยังไม่เอาเลยแบบเนี้ย
ไม่เอา
เพราะว่าพอได้กลิ่นปุ๊บมันจะไม่เอาแล้วอ่ะ เก่งอ่ะ ถุงมาเองไอ้ยะ
แล้วอันนี้ล่ะ
ก็ให้รถตู้พาไปได้เลย
แล้วนี้ล่ะ
เธอจะได้ทำเพื่อให้คนอื่นเขาได้มาจุดไฟมีไฟต่อเนื่องไปเนาะ ไฟนี้เปรียบเหมือนไฟที่เป็นแสงสว่าง ในใจของเราในการที่จะมุ่งมั่นทำแต่ความดีนะลูกนะนะครับ เดี๋ยวนั้นช่วยป้าเนาะ ขอบคุณครับ นะครับ
เปิดแล้วก็เทเลยลูก
เป็นยังไง
อ๋อหนูเทเทให้ถึงอ่าอ่าโอเคลูกอ่านั่นแหละค่อยๆเออ ครับถูกแล้ว
โอเคหมดแล้ว มีฐานตรงนี้นะเนี่ย
叮叮叮。
เออโอเค บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย present present คุณภาพครับ ครับอันเลย ลองเลยไหมคะ ลองเลยมีมีมีกาแฟ ลองเลยนะลองเลย ลองเลย เอ่อมือมือหรือ เออ สุดยอดส่งเลยค่ะเฮ้ยดูดูดูความค้างค้าง รับอีกอันเลยค่ะส่งส่งส่งด้านนู้นด้วยด้านนู้นกิน
หอมแก้มซ้ายขวาทีซ้ายทีขวาทีเร็วเร็วหอมแก้มหน่อยดิ
No.
หอมแก้มหน่อย
No.
น้องอะน้อง หนึ่งสองสาม อีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง อีกท่าหน่อยเอาท่าไหนเอาท่าไหน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม หนึ่งสองสาม
เต็มที่ เต็มที่
บ๊ายบาย
เก่งไงเขาไม่ต้องนับเขาดูเลขสุดท้ายเลย
มาตามเรามาหนึ่งสองสาม เย้ฉันชนะแล้วถึงจะจ่ายเอาไปดูแล้ว
เลนระวังนะตรงนั้นน่ะดำๆอ่ะ
ใช่
อื้อนกนะ
จุดหมายคือตรงนี้นะ
เห็นเห็นใต้
แล้ว
ลงไปข้างล่าง
ถ่ายวิดีโอด้วยไหม ถ้าไนลอนอ่ะ
แก้มที ทำแก้มที
เดี๋ยวโดนออก ยังไม่รู้ตัวอีกแต่
ยังไม่รู้ตัว
ยังไม่รู้ตัว
เขาไม่รู้ตัว
เออเขาไม่รู้ตัว
เออเขาไม่รู้ตัวแต่ว่าเพิ่งรู้ตัวไหม
เออเพิ่งเพิ่งบอกไม่เอาแล้วเหนื่อย
ตามกูมาเถอะ
อ่า
แต่ท่านไม่พูดท่านบอกไปจนเห็นถ้ำแต่ท่านนั่งรถกอล์ฟนี่นะนั่งมอไซค์นี่ <laughs> เราก็ตามท่านไปละเห็นท่านก็ตามท่านไปแค่พอขึ้นไปอ่ะพอเห็นพญานาคอ่ะตรงนั้นอ่ะมันก็มีความรู้สึกเลยว่า เออ มันมีความรู้สึกว่า สิ่งที่ปกป้องสถานที่แห่งนี้ มีความรู้สึกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ปกติอ่ะมันมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เราแล้วก้าวกระไดขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นมาเลยบอก
จะคุยกันจุกจิกเลยอ่ะ
มันใช่พี่แมวมันใช่
หนูรู้สึกตั้งแต่หลวงพ่อท่านขึ้นต้น
ขึ้น
แล้วพอพระตามนี่
มันใช่
นุ่มนวล
มัน
ใช่
มันแบบ
ละมุนละไม
มันไม่รู้จะอธิบายด้วยคำพูดอะไร มันใช้คำพูดไม่ได้เลย
ใช่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอถูกไหมพี่ก็ไม่เคยเจอ มันถามว่ามีมีบางวัดที่ไปแล้วพระก็เยอะอย่างเงี้ย ก็มีแต่ไม่ใช่แบบเนี้ยมันเหมือนมันบางทีมันมีฉีกต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปเหมือนกัน ใช่ไหมแต่เนี้ย
ร้อยสิบรูปนะคะร้อยประมาณนะร้อยเกือบร้อยสิบ
พระนะ
เราก็อาจจะรู้สึกแค่นี้ ไม่ได้รู้ลึกล้ำลึกถึงอะไรยังไงครูบาอาจารย์ไม่